สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้บ้านนิยายขอเสนอเรื่องเล่าที่ตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านผู้ประพันธ์และรักษาบทประพันธ์นี้ไว้ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป บ้านนิยายจึงได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียงเพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า มัจจุราชเอื้อมไม่ถึง เราทุกคนรู้วันเกิด แต่ไม่มีใครรู้วันตาย ถ้าเรานึกว่าเรายังไม่ตาย ก็เป็นความประมาทส่วนหนึ่ง การสร้างจิตใจให้เป็นกุศล การไม่ประมาท ถึงเวลาตายก็จะตายอย่างสงบสบาย อย่าตายอย่างคนมีบาป เกิดมาแล้วก็ต้องตายด้วยกันทุกคน อันชีวิตของคนเรานี้ก็แปลกประหลาดพิสดารยิ่งกว่าเรื่องอ่านเล่น บางครั้งสิ่งที่เรานึกไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปได้ กุศลของผู้ที่เคยสร้างคุณงามความดี เป็นบารมีที่สะสมไว้ ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาของมนุษย์ธรรมดา แต่แล้วเมื่อถึงเวลาจังหวะของกรรมดีจะให้ผล ได้ช่วยผลักดันชีวิตซึ่งกำลังอยู่ในเงื้อมมือพญามัจจุราชที่เอื้อมมาฉุด ให้รอดพ้นจากความตายไปได้อย่างหวุดหวิด และความดีนี้เอง ได้มาช่วยแยกออกจากกลุ่มความตายได้ทันท่วงที ซึ่งเป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์ที่ควรจะนำมาคิดเพื่อเป็นคติต่อไป เรื่องมีว่า ข้าพเจ้ามีเพื่อนรักใคร่กันมากผู้หนึ่ง เพื่อนผู้นี้เป็นคนดีมีศีลธรรม เห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่ยอมเห็นแก่ตัว เป็นข้าราชการฝ่ายปกครองอยู่ต่างจังหวัด ครั้งหนึ่ง เพื่อนผู้นี้ได้ออกจากอำเภอที่อยู่ เดินทางไปราชการที่ตัวจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นจังหวัดที่ตนสังกัดอยู่ เมื่อเสร็จจากงานแล้ว ก็เป็นเวลาจวนเที่ยง ตั้งใจว่าจะรีบกลับอำเภอที่ตนอยู่ พอดีมีเพื่อนที่ชอบพอรักใคร่ที่จังหวัดสามคน ได้เชื้อเชิญไปทานอาหารเป็นการต้อนรับ แล้วทั้งสี่คนก็เข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง และสั่งอาหารสำเร็จรูปและที่จัดปรุงใหม่ ระหว่างรอการจัดปรุงอาหาร ทั้งสี่ก็นั่งสนทนาถึงเรื่องราวต่างๆ ไม่ช้าการปรุงอาหารก็เสร็จ จัดใส่จาน พร้อมกับอาหารสำเร็จที่ปรุงไว้ขายตั้งแต่เช้า ตักใส่จานตั้งโต๊ะพร้อมกัน เมื่อคนขายได้จัดโต๊ะไว้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมทั้งช้อนส้อม โถข้าว และจานข้าว เครื่องจิ้มไว้เป็นระเบียบ พอเห็นโต๊ะอาหารจัดเรียบร้อย ต่างก็ชวนกันเข้าไปนั่ง เตรียมรับประทานอาหาร พอตักข้าวใส่จาน ก็ได้ยินเสียงหวูดสัญญาณของเรือเมล์โดยสาร ซึ่งจอดอยู่คนละฝั่งน้ำ ดังขึ้นทีๆ เป็นระยะระยะ เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่า เรือเตรียมจะออกจากท่า เพื่อนของข้าพเจ้ารีบลุกขึ้นจากโต๊ะทันที ทั้งที่อาหารกำลังจะเข้าปากอยู่แล้ว และบอกกับเพื่อนๆว่า ผมต้องขอโทษ เรือจะออกอยู่แล้ว ผมจะไปหาอาหารรับประทานเอาข้างหน้า เชิญคุณทานตามสบายเถิด แต่เพื่อนทั้งสามไม่ยอม ขอให้ทานอาหารกันก่อน แล้วบอกว่า ไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะ ทานข้าวให้สบายใจได้ ผมจะให้เด็กไปบอกนายท้ายเรือว่า อย่าเพิ่งออกเรือ ขอเวลาให้นายอำเภอกินข้าวก่อน เรือลำนั้นต้องผ่านท้องที่เราทุกวัน มันต้องรอเราแน่ เชื่อผมเถอะนะ ให้เด็กไปบอกนายท้ายดีกว่า นายอำเภอสั่นศีรษะแล้วพูดว่า อย่าเลย ผมไม่ชอบทำอย่างนี้ มันเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไป ผมไม่ยอมให้รอ ให้เขาออกตรงเวลาดีกว่า อย่าให้คนจำนวนมากมารอผมคนเดียวเลย เพราะไม่รู้ว่าใครในเรือจะมีธุระร้อนธุระด่วน มีความจำเป็นที่จะต้องรีบไปให้ทันเวลา อย่าเอาเรื่องไม่จำเป็นมาถ่วงเวลาคนอื่นเขาเลย เขาไม่กล้าว่าต่อหน้าเรา แต่เขาอาจแช่งด่าลับหลังได้ หาว่าเราเห็นแก่ตัวเอง เอาล่ะ ผมต้องลาก่อน แล้วก็อำลาเดินทางออกจากร้าน ทั้งๆที่เพื่อนบอกว่าให้ทานข้าวสักสองคำก็ยังดี แต่นายอำเภอไม่ยอมฟังคำอ้อนวอนของเพื่อน รีบมาริมฝั่ง เรียกเรือจ้างให้ส่งข้ามฟาก ตรงไปที่เรือเมล์โดยสารจอดอยู่ทันที เมื่อขึ้นไปถึงบนเรือแล้วก็ถามในท้ายเรือว่า จะรีบออกเหรอถึงได้เปิดบูด ในท้ายเรือตอบว่า ยังหรอกครับ ผมเปิดบูดสัญญาณเรียกให้เด็กเรือรีบกลับ เห็นว่าไปตลาดนานแล้วเรือก็จวนได้เวลาออก ท่านนายอำเภอมีธุระจะไปไหนเชิญเถิดครับผมรอได้ นายอำเภอพูดว่า ขอบใจมากน้องชายฉันไม่ชอบให้คนอื่นเสียเวลาเพราะฉันโดยไม่จำเป็น อย่าได้เห็นแก่หน้าใครมิฉะนั้นจะขาดความนับถือว่าไม่รักษาเวลาตามระเบียบ จากนั้นไม่นานเรือก็ออกตรงเวลา นายอำเภอก็กลับมาถึงที่อยู่โดยเรียบร้อย ความจริงหากเรื่องจะลงเอยเพียงแค่นี้ก็ไม่จำเป็นจะนำมาเล่าให้ท่านฟัง เพราะข้าราชการที่เห็นอกเห็นใจประชาชนและปฏิบัติราชการโดยความซื่อสัตย์เที่ยงตรงมีถมเถไป แต่เหตุการณ์ของเรื่องมิได้จบลงเพียงนี้ พอรุ่งขึ้นจากวันนั้นมีผู้เดินทางจากตัวจังหวัดมาส่งข่าวให้นายอำเภอทราบว่า เพื่อนสามคนที่ชวนนายอำเภอรับประทานอาหารเที่ยงเมื่อวานนี้บัดนี้ได้ถึงแก่กรรมแล้วทั้งสามคน นายอำเภอตกใจมากเพราะไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้รับข่าวร้ายเช่นนี้และไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เพราะเพิ่งจากกันมายังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและยังสนทนากันอย่างสนุกสนาน บัดนี้ได้ข่าวร้ายเศร้าสลดใจอย่างยิ่ง เมื่อผู้มาส่งข่าวเล่าเรื่องให้ฟังจึงได้ทราบว่า หลังจากที่นายอำเภอได้ลงเรือข้ามฟากมาขึ้นเรือเมแล้ว เพื่อนทั้งสามก็ลงมือรับประทานอาหารที่จัดไว้ เมื่ออิ่มเรียบร้อยแล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านของตนซึ่งไม่ห่างไกลกันนัก เมื่อไปถึงบ้านก็เกิดปวดท้องและท้องเดินอย่างรุนแรงทั้งสามคนเช่นเดียวกัน หมอได้ตรวจพบว่าเป็นอหิวาตกโรคอย่างแรง หมอได้พยายามจนสุดความสามารถ แต่พอกลางดึกคืนวันนั้นเพื่อนทั้งสามก็หมดลมในระยะเวลาใกล้ๆกัน ญาติจึงรีบให้คนนำข่าวมาบอกนายอำเภอให้ทราบเพราะเป็นเพื่อนรักใคร่คุ้นเคยกันมาก เป็นเรื่องที่น่าคิดว่า บุคคลที่ประกอบกรรมดีเห็นประโยชน์ส่วนรวมของผู้อื่นยิ่งกว่าประโยชน์ส่วนตัว ทางพระชี้ให้เห็นกฎแห่งกรรมดี ทั้งที่ความตายเฉียดมาใกล้ แต่ความดีได้แทรกเข้าไปขัดจังหวะ ฉุดออกมาให้พ้นจากความตายได้ทันท่วงที นี่ก็เป็นเรื่องของชีวิตผู้ประกอบกรรมดีผู้หนึ่ง น่าคิดมากเรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ